เราไปดูข่าวมีข่าวล่าสุดมาด้วยนะคะ ก็คือกรณีดีเอสไอจะตรวจรถหรู ตอนนี้ก็คือถึงวันที่สองมีนาคมวันพรุ่งนี้แล้ว จะเป็นคิวของหลวงพี่น้ำฝน
ครับ
ซึ่งข่าวข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าดีเอสไอเนี่ยไประบุนะคะว่าการยื่นจดประกอบของรถหรู รถยนต์แพนเทอร์นะคะของหลวงพี่น้ำฝนเนี่ย ไม่ได้ตามมาตรฐานแล้วก็ไม่ตรงตามที่มีการระบุไว้อยู่ในเครือข่ายนะคะ
ครับ
หกพัน คันค่ะ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งหลวงพี่น้ำฝนก็บอกว่าตัวเองเคยส่งไปให้ดีเอสไอตรวจสอบแล้ว แล้วทำไมวันนั้นถึงบอกว่าผ่าน แล้ววันนี้ถึงมีการตั้งประเด็น ซึ่งหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็เปิดเลยค่ะให้เข้ามาตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ครับ
เพราะว่าตัวเองโปร่งใสอยู่แล้วค่ะ
ครับอีกครั้งหนึ่งที่ประเด็นร้อนจะไปอยู่ที่วัดล่ะครับวัดไผ่ล้อมซึ่งหลวงพี่น้ำฝนวันนี้ก็นำทั้งคณะสงฆ์ทั้งเด็กวัดทำความสะอาดครับบริเวณหน้ากุฏิปิติธนสารสมบัติเพื่อเตรียมรอรับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ดี เอส ไอ ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เข้าไป มีผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทจากัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะไปตรวจสอบรถยนต์แพนเทอร์หมายเลขทะเบียนกไก่กไก่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนี่นะครับที่มีชื่อของหลวงพี่น้ำฝนเป็นผู้ครอบครองโดยอ้างว่าต้องการที่จะเป็นกุศโลบายใช้รถโบราณดึงคนเข้าวัดหลวงพี่น้ำฝนจะดูแลความสะดวกเรียบร้อยทั้งการจอดรถการลงทะเบียนเจ้าหน้าที่รวมถึงสื่อมวลชนจะไม่มีรั้วกั้นสื่อครับเข้ามาดูได้จัดเตรียมอาหารจัดเตรียมน้ำดื่มบริการด้วยที่สำคัญนอกจากบริการแล้วมีของที่เป็นของดีด้วยฮะ
ค่ะ ของขลังเพราะว่าหลวงพี่น้ำฝนนี้มีขึ้นชื่อลือชานะคะเป็นเกจิอาจารย์เรื่องเมตตามหานิยมนะคะแล้วก็ได้เตรียมท้าวเวสสุวรรณค่ะรวมทั้งเนื้อผงตะเคียนทองแก้ปีชงแก้เสนียดจันไรเป็นวัตถุมงคลที่หายากมากนะคะไว้แจกสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ประชาชนซึ่งศิษยานุศิษย์ของหลวงพี่ก็เยอะนะคะก็จะเข้ามาให้กำลังใจแน่นวัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ดังนั้นนาวยี่สิบหกไม่พลาดแน่นอนจะต้องไปเก็บบรรยากาศแล้วก็เอาข่าวมาให้คุณผู้ชมได้พูดคุยกันด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้บ้าง
กับวินาทีที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ผู้ที่เกี่ยวข้องไปเจอไปถึงวัดจะเป็นยังไงพรุ่งนี้สื่อทุกสื่อก็ให้ความสนใจนะครับ
ค่ะ อืม